ทีหลัง และลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายจัดการแข่งขันครับท่านนายกณัฐวุฒิสนทนาครับกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับผมตอนนี้ครับ ท่าน กำลังกล่าวรายงานท่านประธานเปิดงาน ครับผม
เรียนท่านสสไตรเทพ งามกมลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดบุรีรัมย์ กระผมนายณัฐวุฒิสนทนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง ในนามคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด
วันสวัสดีครับผม
องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองก้านเหลืองเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติ เป็นประธาน ในพิธี เปิดโครงการ แข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สนับสนุนนโยบายด้านพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของคนในท้องถิ่นทุกๆด้าน ซึ่งปัจจุบันปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ รัฐบาลได้กำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นนโยบายสำคัญของประเทศ โดยให้ทุกองค์กร ในหน่วยงานราชการส่งเสริมให้มีการจัดการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ประชาชนและเยาวชนหันมาสนใจกีฬา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ ให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งด้าน ร่างกายจิตใจ ตลอดจน ทำให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีคุณธรรม รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สามารถนำ ใช้ในพัฒนาบุคคลคุณภาพชีวิตให้เหมาะสม ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบ ทีม และมีประเภทกีฬาที่จัดการแข่งขัน ดังนี้ ฟุตบอลชาย เจ็ด คน ฟุตบอลหญิง เจ็ด คน วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง และเปตองผสม คู่ผสม ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง และได้สนับสนุนจัดกิจกรรมส่วนราชการพ่อค้าประชาชน และผู้นำของ ท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควร กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ให้โอวาท และกล่าวเปิดโครงการแข่งขัน กีฬาต้านยาเสพติดองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง ท่าน กำนันตำบลก้านเหลือง ท่าน นายก ตำบลลำไทรโยง ท่านนายกตำบลหัวถนน ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษา ท่านสาธารณสุขอำเภอนางรอง รวมถึงพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ทุกท่าน พี่น้องประชาชนชาวก้านเหลืองที่เคารพครับ วันนี้ผม ยินดีและดีใจนะครับ ที่จะมาเปิดกีฬา ซึ่ง จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ เป็นจังหวัดของกีฬานะครับ จะเห็นได้ว่า ปีนี้นะครับ ถ้าคนที่ติดตามดู กีฬานะครับ บุรีรัมย์ของเราได้ส่ง ฟุตบอลเจ็ดสีนะครับ ที่เขาแข่งขันอยู่ประมาณหลายร้อยทีม บุรีรัมย์เราส่งไปสิบกว่าทีมนะครับ วันนี้ก็เข้าไปถึงรอบสี่นะครับ แล้วก็มีทีมหนึ่งคือทีมภัทรบพิตรนะครับ เข้าไปรอบสิบหกทีมแล้วนะครับ จาก สองสามร้อย ทีมนะครับ ก็ถือว่าฟุตบอลเจ็ดคนของบุรีรัมย์ของเราก็มีมาตรฐานนะครับ อยากให้ สถานศึกษานะครับ ได้ ดูแลลูกหลานของเราในเรื่องกิจกรรม โดยเฉพาะฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่กีฬาที่ใช้คนมากมายนะครับ แต่ใช้ทักษะใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งถือว่าองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกตำบลนะครับ ก็มีการสนับสนุนกีฬา องค์การบริหารส่วนตำบลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่จะพัฒนาลูกหลานนะครับ ของเราให้ มีกฎกติกามารยาทในตัวนะครับ กีฬาก็คือเรื่องของทักษะนะครับ กีฬาก็คือการสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนให้ลูกหลานได้ออกกำลังกายนะครับทำให้มีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากีฬาสามารถสร้างอาชีพนะครับทำให้คนมีอาชีพมีรายได้นะครับ ใครเก่งอะไรก็เล่นแบบนั้น แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่วันนี้เรากำลังมีมอเตอร์ จี พี อยู่บุรีรัมย์ของเรา ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับ ก็ได้มาอยู่บนพื้นแผ่นดินบ้านเรานะครับ นี่คือผมคิดว่าลูกหลานคนบุรีรัมย์เรามีโอกาสมากมายนะครับ ถ้ามีทักษะในเรื่องกีฬาก็สามารถ จะพัฒนาตนเองเป็นบุคคลที่มีคุณค่า เป็นบุคคลที่มีความสำคัญในเรื่องกีฬานะครับ ก็ขอชื่นชมยินดีนะครับ ที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองได้สนับสนุนส่งเสริมให้ลูกหลานเราได้เล่นกีฬา โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ อากาศเปิดนะครับ อากาศร่มเย็น ผมคิดว่าลูกหลานของเราคงเล่นกีฬาอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ เล่นกีฬากันอย่าง เข้าใจกติกามารยาท รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ผมขอให้การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับ ขอบคุณท่านนักกีฬา ท่านผู้ปกครอง ผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้การดำเนินการแข่งขันครั้งนี้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง ก้านเหลืองเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านสสไตรเทพงามกมลลั่นฆ้องสามครั้งเพื่อเป็นการเปิดกีฬาอย่างเป็นทางการครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธาน